อกนะครับผม นี่คีปลาคีปลาคีปลาเป็นไงไปหลังนะครับ เราเล่นได้นะปุ๊บคีไหมไม่คีตีตีตีโบะไม่มานะ โบะโบะ โบะเป็นไงล่ะครับ นี่แล้วก็พลิกตบ ตบ นะครับผมตามสไตล์ตบตบโอเคและเกมนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็เปิดลอเลี้ยวมานะครับผมตัวที่ชนะลอเลี้ยวที่ผมเห็นได้ชัดเลย ก็คือก็คือลิงนั่นเองนะครับผมนะลิงมันแพ้ลอเอ้ยไม่ใช่ลอเลี้ยวมันแพ้ลิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอาลิงไปตบลอเลี้ยวกันนะครับนะและเกมนี้เราก็เจอโอเมนนะครับโอเมนตัว offlane นะครับลิงแพ้โอเมนด้วยประเด็นนะเกมนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็เปิด offlane มาแก้ลิงนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้รู้ว่าแนวทางในการเล่นลิงปะทะโอเมนเป็นยังไงนะครับอ้าวแล้วทีมผมไม่มีคนฟาร์ม what the fuck คืออะไรแล้วเมื่อไอ้บันเดอร์มึงไม่ฟาร์มล่ะ โอ้ยมันอ้อกูก็ไป off แล้วนี่ใครซวยครับเพราะฉะนั้นใครฟาร์มดีผมว่าผมไปป่าแล้วกันนะครับเราไม่มีคนฟาร์มนะ เดี๋ยวไปป่าเอง นะครับออกถุงมือมาชิ้นแรกเลย โอเคแล้วนี่ใครซวยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลิงไม่มีฟาร์มควรเล่นยังไงนะครับผมตัดอย่านะอย่าสรรหาทำนะ กระโดด อ่าตีตีตีอย่างเดียวความช้านิดหน่อยนะผมนะ เอ้าโอ้โหผมนึกว่าผมใช้พานิชโอฟิกเกอร์ ทุกอย่างชอบเลย อ๋อไอเออเบอร์ไปหมดแล้ว อ๋อเราฟาร์มช้ามากนะ เราก็ต้องเล่นรอ late เลยนะครับอย่างนี้นะ เรื่องออฟจง object เนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ต้องยอมฝั่งตรงข้ามนะถ้าไม่มีจังหวะจริงๆก็ไม่ควรเอานะครับ นี่ แล้วก็ ฟาร์ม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 แล้วก็ออกรองเท้าเป็นรองเท้าอะไรดี ดูก่อนนะครับผม อาจจะเป็นอาจจะออกเป็นรองเท้าแก๊งนะครับผมนะ รองเท้าวิ่งเร็วนะ นี่น้ำก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้โจ๊กน่าจะเอาคลิปกลางแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะขโมยโจ๊กคลิปเลย ครับขโมยคลิปโจ๊กเลยเออ พูดจาวนกันไปหมด ขโมยคลิปไปเลยนะครับผม นี่แล้วก็ได้รองเท้าบูทละเราก็จะออกมาเป็นถุงมือต่อนะ เดี๋ยวเราก็จะเอามังกรนะครับผมนะเพื่อทำให้เราฟาร์มเร็วยิ่งขึ้นนะเราไม่มี combo ไปเลยนะ นี่ combo ไปเลย นะครับผมไม่มีนะเราไม่มี punish นะครับผมเราต้องรีบนะ นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ไปฟาร์มต่อไปเอา buff ฟ้าของเราต่อนะครับผม แล้วก็หาจังหวะเล่นแบบเป๊ะๆนะไม่เป๊ะมีโอกาสแตก ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ตอนนี้ creep กลางเข้านะเราก็อาจจะต้องไปเอา creep กลาง เดี๋ยวรอจังหวะเราไปเล่นล่างเนี่ย อืม นะครับเราค่อยๆเล่นเราจะออกเป็นเจาะเล็กมาก่อนนะตอนนี้ เจ๊นี่นะครับผมหาจังหวะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้นะเดี๋ยวโอเมนจับเรานะ อืมต้องเข้าแล้วออกนะครับผม นี่คีปลาคีปลาคีปลาเป็นไงไปหลังนะครับเราเล่นได้นะปุ๊บคีไหมไม่คีตีตีตีโบะเป็นไงนี่นะครับผมลิง ในตำแหน่ง jungle ที่ไม่มี jungle นะครับ พอเราได้เจาะเล็กนะครับผมเราก็ จะออกเป็นอ่าคลีต่อเลยนะครับผม ผมลืมไปผมไม่ punish ว่ะใช่ผมจะแบบ punish ใส่หัวอย่างเดียวเลย นี่นะครับ ตอนนี้กบอยู่ล่างนะครับแต่เราไม่มี skill อะไรนะเราก็ไปแท็ก wave กลางก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็หาล้วงจังหวะสวยๆ นี่รอเลี้ยวเล่นอยู่นะครับเรามี flick อยู่นะ นี่แล้วก็ flick ตบ ตบ นะครับผมตามสไตล์ตบตบ ตบ อืมแล้วก็จอโบเคียวนะครับตอนนี้เราไม่มีอ่า buff ตรงมังกรใต้เท้านะครับเราก็จะเอา Dark Slayer นะ นี่ พยายามเอา object ให้เยอะที่สุดนะครับถึงแม้เราจะไม่มี punish นะ พยายามเอา object ให้เยอะๆนะครับนะ เอาทุกตัวได้ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ wave กลางไม่มีคนรับนะครับรู้สึกว่า mage จะช้านะเพราะฉะนั้นเราขโมย creep ไปเลยนะแล้วก็ไปเอา buff ฟ้าต่อ ulti ไปเลยนะครับแล้วก็ออกเลยไม่ต้องสนใจนะครับ ยังไงเราก็ไม่ได้บวกต่ออยู่แล้ว นี่ฟาร์มไป เหมือนเดิมนะครับ timing เดิมเลย ตอนนี้ ulti เราเหลือสี่วินะครับเราอาจจะเอา ถ้ามันคลิอาจจะตายรอเลี้ยวลูกที่เราแต่ตัวนี้ไม่มานะ โบะโบะเจอคลินะครับผมโบะ ก็แตกไปดีครับเพราะฉะนั้นเราได้ขอเลือดนะครับผมนะเราต้องได้เลือดนะโอ้แล้วเพื่อนเราไม่ให้นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มีดูดเลือดอยู่นะ อย่างนี้แล้วก็รออะไรดีไปแกงล่างแล้วกันนะครับเมื่อกี้ carry เขาโผล่ล่างแต่กลางก็ไม่รู้มีคนมากันหรือเปล่า โอ้ยกบกบเราก็เตรียมโดดหลบโดดหลบไปเลยนะครับ อยากได้มังกรนะพยายามลองตีมังกรดูแล้วกันนะครับฝั่งตรงข้ามอยู่ไกลอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปรับ wave กลางต่อนะครับเพราะว่า wave กลางเข้าไปรับ wave กลางต่อครับ อาจจะต้องไปเล่นกับโอเมนบ้างนะครับ เพราะว่าโอเมนมันสบายไปหลาย ไปแบบนานแล้วนะครับเราก็จะต้องไป gank โอเมนแต่ถ้ามีตัวอื่นมาเติมก็โดนเรานะ จะมีใครดักตรงพุ่มหน้าเราไหมเนี่ย โบะเป็นไงล่ะครับคลิเดียวหัวสั่นนะครับ ตีป้อมเลย นี่นะก็เหมือนเดิมตอนนี้เราไม่มีอะไรทำนะครับก็ เฮ้ยอาจจะเอาโอเมนได้โอเมนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่มี flick ไหมโบะโบะโบะแตกนะครับผมตอนนี้เราจะออกเป็นมูลาต่อเลย ตอนนี้เรามี flicker นะเดี๋ยว mage โดนะครับตรงนั้น ฝันดี mage เรามี flicker นะยังไงเราก็ได้นะแต่ผมไม่อยาก flick กับมันเปลือง เฟซให้เพื่อนฆ่าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปล้วงอ่าล้อเลี้ยวต่อนะครับ โบะโอ้โหเขาเอ้ยแต่เขาแข่งอยู่แล้วโบะโบะ นี่นะครับผม โอ้ฝืนจบยากนะแล้วก็ป้อมกลางก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะจบยังไงจบไม่ได้นะครับผมว่า ผมว่าจบไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามเริ่มเกิดกันแล้วนะครับถ้าเราจบอาจจะเป็นฝืนนะ ถ้าเราฝืนฝืนจบนะแต่เพื่อนเรายังไงโอ้เพื่อนเราเล่นว่ะแต่เพื่อนเราไหวว่ะ แต่เพื่อนเราก็แตกอยู่ดี ครับ แล้วเพื่อนเราก็โดน shutdown นะเพราะฉะนั้น รีบหาเงินเลยนะครับ สี่หนึ่งไม่สี่หนึ่งได้ไม่มาสี่หนึ่งอะไรเหรอพ่อหนุ่มฝั่งนู้นเขาเกิดกันเรียงตัวเลยนะหน้า อ่าตอนนี้เราก็จะเป็น Phoenix Tooth ต่อนะครับพอเราขึ้น Phoenix Tooth เสร็จเราก็จะออกเป็น อ่า ก่อเกิดนั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็ต้องเอาพวกออบจง object แล้วก็ไปเล่นล่างให้มันเป็นสามทางนะ โบะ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 โอเค เราอาจจะเอา Dark Slayer นะครับเพื่อความได้เปรียบอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้เราต้องรีบจบหน่อยนะ เพราะว่าลอเรียวเนี่ย late game มันโหดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเทลก็โหด late game นะ เราก็ต้องแบบพยายามรีบจบพยายาม keep เกมหน่อย พยายามแบบเก็บรายละเอียดนิดหน่อย นะครับ เราจะปล่อย Dark ตอนประมาณแปดนาทีสามสิบสองนะครับผม เพื่อให้ Dark มาพร้อมมันม่วงนั่นเอง นี่เลยปล่อยเลยครับ แล้ว Dark ก็จะมาพร้อมมันม่วงนะครับ ตอนนี้เรามี flicker สิบสองวิเราเตรียมหาล้วงได้นะ หาจังหวะดีๆนะ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันไม่มีเลือดเล่น โบะโอ้แต่ไม่ตายนะ โอเค หาจังหวะรอนะครับ อาจจะไม่มี skill แล้วก็ไป เอา creep กลางดันมาก่อนนะครับ รอ skill cooldown เสร็จก่อนนะ พอเรามี skill cooldown เสร็จแล้วก็รีบไปเล่นกับเพื่อนนะ เรามี flick อยู่เราเล่นได้นะครับ ถ้ามีตัวอะไรแหลมๆโดนเราแน่ กดดันกลางไปก่อนนะครับ พอเรากดดันกลางเสร็จเราก็ต้องรีบมาเอา creep ล่างนะ เดี๋ยวเรามาเอา creep ล่าง อุ้ยโหลั่นนะช็อตนี้ลั่นนะ ลั่นนะครับไม่มีใครเห็นนะครับ ไม่มีใครเห็นนะ ตอนนี้เราก็ต้องรอ ulti นะ เราไม่มี ulti นี้ก็แบบมีโอกาสตายสูงนะครับ เพราะว่าเราไม่มี wind walk หนีนั่นเองนะครับ อาจจะต้องรอ ulti แล้วก็หาจังหวะชัวร์ๆสามอาจจะโอ้โหแต่เพื่อนเราเข้าลึกไป โอ้ผมก็ไม่กล้าเข้าว่ะ แตกแล้วแตกนะกดแข่งหรอ ตอนนี้เราก็ได้สามทางแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นอีกเก้าวิเนี่ยเราก็เตรียม flicker เข้าเอาตัวหลังๆได้เลยห้า สี่สามสองสองสอง รอมันแดดนะ แล้วก็ออกเลยนะผม มันมีมันอยู่ในป้อมนะครับ เดี๋ยวมันจะลำเราฟรี หาจังหวะเล่นนะครับ หาจังหวะ แต่แม่งมันเกิดว่ะ เราไม่มี skill เราด้วยดิ อาจจะต้องมากลับมาเอา object เหมือนเดิม เอา object เอาดงเอา dark แล้วค่อยขึ้นนะ นี่นะ ตอนนี้ dark จะเกิดนะครับ ถ้าเราอยากจบง่ายๆเราก็อย่าเพิ่งไปตายกันตอนนี้นะ ถ้าเราไปตายกันตอนนี้มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยื้อได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจบแบบง่ายๆชัวร์ๆก็ทำ wave แล้วก็เอา Dark Slayer ไปแทงป้อม แล้วเราก็หาจังหวะเล่นพร้อม creep ตัวโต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 ในนะครับผม อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ผมอยากได้เกิดด้วย แต่ก็ไม่น่าทันนะ เราอาจจะต้องไปเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ ดูเหมือนเพื่อนจะอยากจบเกม หาจังหวะดีๆแล้วล้วงตัวหลังๆนะครับ เหมือนเดิมลิง วินวอล์กหายตัว หาจังหวะดีๆ โอ้โหเฮียล้วงไม่ถูกตัวนะอันนี้ แล้วก็ล้วงตัวหลังๆนะครับ แล้วก็ตีป้อมถ้าอยากจบ แล้วเราก็จบไปแล้วนะครับผม แล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับแนวทางการเล่นลิงในตำแหน่ง jungle ที่ไม่มี punish นะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้แต่ผมแนะนำนะ เราควรเอา punish มานะครับผมหรือว่า punish นั่นเองนะ แต่สาเหตุที่เราไม่ได้เอามาก็คือมันเกิดจากความเข้าใจผิดเล็กน้อยนะครับผม แล้วเราก็ เอ็ม วี พี นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู damage ไปดู item กันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ ก็เกมนี้เราก็ฆ่าไป สิบเอ็ด kill นะครับตะไม่ตายนะครับ แล้วก็ assist หกนะ นี่ก็ของก็จะเป็นสลิกเอ้ยคลีสลิกสติงรองเท้าแล้วก็มูลาฟินิทูแล้วก็เกาะเกิดนะครับ แต่ก็ที่สำคัญที่สุดการออกของนี้ก็คือช่วงต้นเกมนะครับ อาจจะเป็นออกถุงมือมาก่อน สาม ชิ้น แล้วก็ขึ้นเจาะเกาะเล็กนะ พอขึ้นเจาะเกาะเล็กเสร็จแล้วค่อยเราก็ต้องขึ้นสลิกสติงนะครับผม โอเคนะ แล้วก็ damage เราทำไป สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ teamfight สิบเจ็ด นะครับ ก็คือโอเคนะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปแนวทางการเล่น Wukong หรือว่าลิงนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆ การติดตามจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร สวัสดีครับ Let's go เฮ้ยผมเหนื่อยอะพูดเยอะอ่ะผมเหนื่อยแล้ว